สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้มาฟังลายพิณมันม้วนนะครับลายลมพัดเผาครับ จากอาจารย์บุญมา เขาวงครับ มันม้วนครับพี่น้องครับ